เห็นนี่เนาะ ปลาหยัง
นี่นี่
ปลาหยัง
อ๋อ
ปลาปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน โอ
ฮะกิลูดบ่
้ดีตัวเบิ่งเบิ่งกำลังขึ้นมา
โอ้
ปลา ใหญ่แฮง ปลา ปลา
นี่ตัวเล่น
ใหญ่ เปิดภาพมาบรรยากาศยามเช้าๆน้อยหนึ่งพี่น้องอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะมื้อนี้กะ ปลาที่โตฝนบ่ได้ตกลิ้นเนาะมื้อนี้ ลงมา เลาะทงนาพี่น้องมายามเบิ่งเบ็ดเนาะกับไอ้เก่งสองคนสบายดีเด้อ
สบายดี
คนถึงเสือแดงลงมาเนาะมื้อนี้แม่น
ทำมายามเบ็ด เสียคู่
เสือขู่บ่ เพิ่นเห็นปลาแล้วพี่น้องนี่ตอนลงมาก็ได้แหละเนาะ ปลาดุกกับปลาเข็งทางลงมาพุ่นแหละ
นี่ตัวนี้
อันนี้เพิ่นก็เห็นอีกแล้วปลาดุกบ่
นี่
อืมผู้พี่น้อง ตัวใหญ่เติบเนาะ
อยู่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 สิไปนั่นนั่นเฮ้ย
อย่าหลุดเด้
เด้
ว่าตัวใหญ่เติบเนาะ แบบใส่เบ็ดเอาหั่นนะพี่น้องเหยื่อก็ใส่เหยื่อหยังเกาะ
อย่างสีสะดัก
ขี้สะดักเนาะบ่แม่นบ่แม่นขี้กระเดือนพี่น้อง
แม่ทักแถบ่เพิ่นเอิ้นก็บ่ฮู้คือกัน
จะเอิ้นตัวหยัง ปลาดุกนาพี่น้อง
แม่นเด้
ว้ายใหญ่เติบเนาะ
เจ้านี่
เด้ได้แล้ว
มันหลุดกำกับมี
ไป
ห้ามบ่ได้ลงยาม มาแล้ว
นี่ เพิ่นเห็นอีกแล้วเนาะ ปลาเข็งบ่
แม่น
ถืออีกแล้วเนาะ
ปลาเค็ง
ก็ใส่บ่หลายล้างบันไดเบ็ดกับพี่น้องใส่หน่อยหนึ่ง
ปลาเค็งโอ้ตายแล้ว
มันตายแล้วเอาออกอะ
กระปูกิน
เออกระปูกินปลาเนาะ
แม่นกิน
<laughs> เพิ่นเลาะให้ทางพุ่นแล้วเนาะเมื่อคืนนี้ เลาะใส่แล้วก็ยามเช้าก็มายาม
ยามพอได้กิน
แม่น
อาหารตามทุ่งไร่ทุ่งนา
อันนี้เพิ่นสิใส่เขียด นาเขียดทราย
ไปอัพปลาโคบาดนี้นะ คืนเอาปลาดุก
เออใส่อัปปะคอ
อืม
บรรยากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็คือฝนสิรินมาเนาะวานนี้ฝนตกรินวานนี้
อืม
ยังหลายหลังเติบเลยเนาะ
แม่นทั้งปลูกผัก
เขียดทราย
เสียบเขียดไส้ลอยน้ำปลาไว้ เนี่ยทำนี่แหละ
มันก็ถือเลยเนาะ
ถือปลาโคนี่
อืม
ผู้เบ็ดชานี่ฮั่นล่ะ มันเสียบเบ็ดของสองหลังอันนี้
เพิ่นเสียบเอาเขียดเสียบกันเนาะ
แม่มัน
ทางผู้เพิ่นก็ลกกาแล้วพี่น้องแต่เช้าเนาะ เพิ่น แซมให้แซมหน้าเพิ่น หน้าฝนพี่น้องเขาก็มันเป็นแบบได้แซมได้ยัง ฝนตกลงขึ้นมาแล้วก็ เป็นแบบนี้เนาะ ช่วงหนึ่งฝนตกแห้ง ลงมายามเบ็ดก็ไม่เก่งเพิ่นพอได้กินยามสวย ได้ปลาดุกตัวใหญ่เติบเนาะปิ้ง ว่าที่ตัวเพิ่นได้ปลาเค็งพี่น้องเพิ่นจับมาอีกเนาะ ได้ปลาเค็งอีกเลย ทางนี้มันอยากถือได้ปลาเค็งเนาะ
แม่นปะ
ป่ะ
ถึงก็คือ
นี่
ไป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 
ตัวบ่ใหญ่เป็นไดเนาะแต่ก็เอา ดีปิ้งนะใช่ไหมมันก็ใหญ่แหละ พอดีปิ้งกิน รถไทยเพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ
เออบัดนี้มาเอาก้านำเรา
อืมเพิ่นมาค้นกะ
เอาป่าลืมเอาป่าใส่
อ่ะ ถือคือกระถางใส่ปลาให้เพิ่น แล้วก็ให้เพิ่น ถือของ เพิ่นใส่เกิบมันนั่นลงมาน้องลอตตี้บ่ซินเนาะใส่มันก็ยาก ทางนี้บ่มีบ่
ฮะ อันนี้เลย
เออ
นี่คือคู่เออ
กูไปใส่หมองใหม่เนาะอย่ามันบ่ถือ บางบ่อนมันก็บ่ถือ อันนี้สิเป็นแนวเพิ่นใส่กระปูใส่หยังหั้นแหละเนาะ
อ๋อจะตัดสิ
ว้าปลาเข็งมาปลาเข็งอีกแล้ว <laughs> ปลาเข็งก็เอา
เอาวะ
เอา ใหญ่เติบเนาะ
มาถือเอาเลย ใส่ปลาดุกแต่ปลาเค็งก็มาถือ
แกะเอาในปาก
มันกินเหลือกพวก
อืม ปลาแล้วมันกินเหลือมันก็บ่รุดเนาะ
นี่ถ้ามันตัวโบเหลือกเนี่ยมันก็หลุดได้แต่คืนนี้แหละ
อืม
เอาใบลงมาก้านตัวก็หลุดไป
เด้ ตัวใหญ่เติบ
ตอนเช้าคือสิบถึงตอนกลางคืนพอมันก็หลุดนะ
แม่น ตอนกลางคืนนะพอได้อยู่
มันจะเสียง
ยังไกลเติบแต่พี่น้องแถวเลาะ ทางพู้นแหล้วเนาะ พอได้กิน พอได้ปิ้ง ตอนสวยๆก็ดำนาเนาะแซมนาหั่นแหละ <laughs> คิดว่าดึงขึ้นมาเป็นปลาดุกซะดอก
กลางเว้นมันเป็นขั้นเพิ่นเที่ยวนั่นนะมันเลยกู้
แม่นบ่
เที่ยวไปหาไปนา
เออ
เสียดมันก็ควร
ทางหน้าเนาะอย่าคืออีหยังติง
ปั๊บ
แม่นบ่
ปั๊บ
คอยยามพี่น้องยามพะลายกับปานนั้น เกิบมันบ่มีห้อยเลยมันซื้อรถเลย
ปั๊บ ถ้าบ่ฮู้ว่าปลาหยัง
ปลาดุกบ่จ๊ะ ปลาดุกได้บ่ ยังให้ถือได้ปลาดุก <laughs>
อ้าว
ปลาเค็งหน่อยบ่จ๊ะ
โอ้ยปลาขอน้อย
เออปลาขอหน่อย
โอ้ย
ว้าพี่น้อง
ตัวใหญ่ไปใส่เบิดเนาะตีตัวน้อย
โอ้ใหญ่เลยซ้ำนี่
ใหญ่ปะ
ทุ่งนาที่ไหนปลาอยากได้ปลาใหญ่มีบ่ใหญ่สุดๆเลย
มี
เออ
มันบ่ถือเอาเสียบกี่กระดะ
ว่านนี่ยังถือตัวใหญ่เนาะเลย
แม่น ว่าเนี่ยรังแรกเลยตัวบักใหญ่
แม่น ว่านนี่ใหญ่เพิ่นเอาขึ้นเมื่อเพิ่นมาใส่ผู้เดียวเพิ่นยามมันแรงๆนี่แหละ ก็ได้ใหญ่เติบเนาะ
ยาม
เพิ่นก็สิใส่อันนั้นต่อบัดนี้ ปูไปใส่หม่องใหม่เลยเนาะเบ็ดก็เพราะว่า
อะไร เอากู้หน่อยนึงง่ายไปสุดเทิงสุดเที่ยวนี่นี่
แม่น หม่องได้เพิ่นเที่ยวย่างเราก็เอาออกเนาะ เพราะว่าแคมนาทุ่งนา
นี่นี่ลมได้นี่นี่นะ
เออ
ลมนะ
เพิ่นใส่อันนี้หลายๆเนาะแนวใส่กระปูใส่นี่
อืมใส่พอได้กินแหละ
อืม
ก็ถืออยู่
ว่าถือปลาเข็งแล้วบัดนี้เนาะเพิ่นว่าคือมันแต่ปลาเข็งน้อย
ปลาเค็งน้อย แม่น
<laughs> อ้าว
ปลาดุกคือบ่มีเนาะ
ปลาใหญ่มันถือแล้วเพิ่นว่า <laughs> ได้อยู่เนาะเพิ่นว่าบ่ได้ ทางพุ่นก็ยังอยู่เด้แต่พอแจวอยู่ดอก <laughs> เลาะ
ย่างกับ บ่ฮู้ว่าสิถึงหรือบ่ หากได้ปลาดุกสองตัว
เลยปลาดุกใหญ่นะสองโตเนาะแล้วก็ปลาขอน้อยกับปลาเข็งนี่ โอ้เพิ่นถือคือคันเบ็ดเต็มแขนเลย คันเบ็ดอันไว้ไปใส่ทางหน้าพู้นแหละเนาะ ก็ ทางนั้นก็งุบงุบผู้เดียวเนาะ แซมนาไว้ไว
ฮะ
ปลาปลาเข็งอีกเลย ย่างไปหน่อยหนึ่งก็เห็นแล้วเนาะ
แม่นปลาดุกคือบ่มี
เออโอ้ยคนหาหลายคนเนาะบางที
นี่คือเก่าหั่นบ่
พอปิ้งอยู่ปลาเข็งนะปิ้งกับตำกินกับตำแซ่บเลย ปิ้งแบบบริอันหลอกเกล็ดนะ
ฮะ
ใส่เกลือหลายๆ
โอ้ยกินปลาดุกก็ได้
<laughs> อ่ะ
หลายๆปลาดุกก็ได้
ปลาดุกก็มี ท่านถือขู่หายเนาะเพิ่นถือของ เผื่อเผื่อเผื่อขึ้นไปได้หลายโตอยู่ นี่เพิ่นมาวันนี้เพิ่นก็เห็น ปลาเข็งแม่นบ่หรือว่าเอาแล้วยัง <laughs> ปลาเข็งพี่น้อง
เฮงเฮงเฮง
ปลาตัวใหญ่เติบเนาะ
นี่
ใหญ่กว่าทางนั้น
แม่นอ่ะ
เด้
แต่ไปเบิ่งทางนั้น
เริ่มได้หลายโตเติบเลยเนาะ
แม่นเสียไปเลยเสีย
เพิ่นใส่ต่ออีกบัดนี้เนาะไปทางไหน
ทางนี่
ทางปุ่นบ่ ปลาเด้มันเห็นนี่เนาะ ปลาหยัง
นี่
ปลาหยัง
อ๋อ
ปลาปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
เฮ้ยมันสิหลุดบ่
อ๋อที่โต
ปลามันหลุด
เอาแม่ แม่นบ่
มันบ่ยังยังยัง
มันบ่หลุดบ่
บ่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 
ค่อยๆเด้อแล้วมันหลุดได้
หลุดไปแล้วสองตัวบ่หลุดอีกแล้ว
อืม
ปลาดุกดุ
ใหญ่แฮงตัวนี้เนาะอ่าตัวใหญ่เติบพี่น้องเบิ่งก่อน
บ่ ต
คอยโพเตอร์
อ่ะ
ใหญ่กว่าเก่าเนาะ
หลายแล้ว นี่มันเป็นปลาดุกบึงใหญ่กว่านี้ก็มีนะ
ว่าอยาก อยากคือปลาดุกอันพันเลยตัวใหญ่
เคยได้หลายโตแต่เก่า
<laughs> แม่นบ่
กำขัดกำขัดอันนี้มันตัวน้อย
อืม อันนี้ยังตัวน้อยเพิ่นว่าพี่น้อง พอดีปิ้งเนาะ
ตัวดำ แมน
ตัวลายๆลายๆเติบแล้วพี่น้องผู้ว่าลงมาแป๊บเดียวเนาะ
ได้หลายแล้วนี่ อืม
สามเฮาไปซื้อเลย
ท่านผู้เพิ่นรู้ยามเอากลางคืนก็ได้แต่ว่าบ่มีเวลา
นี่ มาใส่ตามแคมทงไฮทงหน้าเลยพี่น้องได้หลายเติบอยู่
แม่น
อืมเพิ่นใส่ต่อเนาะ ใส่เบ็ดอันนี้ค่ะเพิ่นใส่เอาเขียดใส่เนาะพี่น้องมันจังถือปลาคอเพิ่นว่ะ เพราะว่าแถวนี้ใส่มาก็ถือแต่ปลาเข็งแล้วก็กับปลาดุกเนาะ มันออกแน่แล้วเพราะว่าเฮาเผื่อเฮาลงมามันก็สวยเด้ต้องลงมาแต่เช้าเนาะมันจังบ่หลุด ตรงไร่ทงนานี่ล่ะใส่บ่ไกลเฮือนเนาะ ว้าปลาถือเบ็ด
อ๋อปลาดุกตัว
ปลาดุกบ่ใหญ่บ่ ปลาติดโตพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งกำลังขึ้นมา
โอ้
บ่ ใหญ่แฮง โอ้ โอ้
นี่ตัวเล่นนี้แล้วแต่กินแทน
ใหญ่อีหลี โอ้ตัวนี้ใหญ่เนาะ
อ๋อ แม่อยู่เลิกมันอยู่เลิก
ค่อยๆจับ อย่าจับแฮงหลายยันมันอันนั้นค่อยๆจับ้
อ๋ออย่าหลุดเลยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดโอ ย
ป้าพี่น้องปลาดุกตัวใหญ่เนาะ
นี่ ยาวขลาดแล้วพวก
อ๋อใหญ่กว่าปกติเลย ปลา
มัน
<laughs> มาทางนี้เพิ่นเห็นปลาหากระใส่เนาะหมานไวแฮง
หาก็ใส่ นี่ อ่าเบ็ดยังผมมาขนาดเลยเบ็ด
อืม ผู้ ถือปลาขอเนาะ ปลาที่ตัวพี่น้อง
ตัวใหญ่ปะเนาะ
ใหญ่น้อยเอาไว้เลย ไม่ได้พอดีเลยสำนี้ โอ้ใหญ่หนูนะ
หาก็ใส่กินไว้แท้
ใหญ่เติบเลยฮะ
นี่ ตอนเพลแล้วสิบ่มีเราลงมายามใส่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วลงมายาม
ปลา แม่น
แต่เราต้องดับนาเนาะ
ก็เลยว่ามันมายามยามเช้าเนี่ยเนาะ ตอนนั้นบ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง ปลาขอนั่นตัวนี้ห้ากระใสแต่ว่าถือไว้เนาะ
นี่นะ
ใหญ่เติบ
นี่หลายแล้วบาดนี้
เฮาก็สิขึ้นแล้วพี่น้องสิย่างขึ้นทางนี้เลย
ขึ้นแล้วบัดนี้ แม่น แนวเสียบกระเบิดพอดี
<laughs> ได้พอได้กิน อืม นี่ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดเฮือนแล้วเนาะ
อืม
พอดีสิมาล้างปลาไอ้เก่งเพิ่นสิล้างปลา
เปลี่ยนน้ำซื่อๆ
แม่นเปลี่ยนน้ำ
สิเลือกเอาตัวมันตาย
อืมตุ๊ดใต้ก็มีบ่
แม่น ตายถึงเช้านี้
พอสิล้างไว้เนาะพี่น้องบรรยากาศก็แบบดีดี
มันถึงน้ำถึงเช้านี้
อืม
รถ
ปลาปลารสกับตัวใหญ่ๆพี่น้องใครเคยกินแหน่ <laughs> แซ่บเนาะซี้นมันหลายเลย
ปลาตลาดปลากระทิง
อืม ปลารสปลาหลาด
รถ
นี่
อันเรื่องมันตายเอา
อืมบะเค็งน่ะตายไวเนาะ
มันถึงแต่คืนนี่ล่ะ
อืม ปลาดุก
นี่ ยังอยู่ อ่ะยังอยู่
เนี่ยตัวนั้น
ขังใส่กันเลยแล้วถึงเปลี่ยนมีเวลาก่อนได้ตุน
อืม เป็นสิล่างไว้
นี่ตัวตายมันคืนนี่มัน
มีตัวตายก็มี
มันถึงกลางคืนนี้ปลาดุกกระต่ายอ่า
อืม อืมเสียดายเลย
มันแคบกันโทษกลางลาย
แม่นมันหลายโพดเนาะตัวนี้
แม่นว่าให้ถกกัน ตอนเพศมันแต่จังเมียนมีเวลา
อืมถอกรวมกันเลย
ป้อไหนฮะก็ใส่
ปอติโตพี่น้องเอ้ยโพดโพ ใส่เทื่อหนึ่งเทื่อเดียวเนาะ <laughs> หมานแฮงเลยพี่น้องบ่เคยเห็นแบบนี้เลยเนาะ แบบหลายแฮงหั่นนะ
นี่
ปลาขอก็ใหญ่ใหญ่พี่น้องพุ สามสิบปีพี่น้อง แต่มันอยู่ได้บ่โดนเลยเก่ง
นี่มาเสียน้ำมาใส่แล้ว
แม่นมันอยู่ได้บ่โดนพี่น้องแบบเฮาอยู่อีกมื้อสองมื้อนี่ก็ มันตายเนาะมีแต่เฮากิน เอามากินนำถ้าว่ามันยังกะ อันนี้มันตายไวบ่ทันฮอดเอาเมื่อซ้ำ อืมมันออกแล้วพี่น้องน้องราตรีเฮ็ดเหี้ย อุ้ย เอ้า เด้ เพิ่นเอาน้ำมาล้างอยู่ มีปลาเข็งแล้วก็ปลาดุกปลาคอเนาะรวมกันพี่น้องหลายตัว อันนี้ก็ตัวตายเฮาก็อันเลือกออกต่างหาก เพิ่นไปเอาน้ำมาล้างปลากกมะขูดก็มี กกมะขี้หูดเอ้ยกกมะนาวพี่น้องว่าผิด ต้นมะนาวเนาะมีหมากใส่ด้วยค่ะ อืมมันสิมาล้างปลาไว้
มันทองน้ำใส่เลย
แม่น
มีเวลาเทียนมัน
ย้านมัน
ปลาตัวดำๆนะได้สองตัวพอ
ปลาบ่
นี่ครับปลาดุกหน้าปลาดุกบึงที่เป็นแบบนี้เลยตัวดำๆจะออกดำๆเนี่ย
อืม ปลาดุกอันนี้ปลาดุกบึง ปีกนี่มันๆเนาะว่านี่ปีกยังมัน เพิ่นถอกน้ำใส่ก่อน ปลาคือใส่หลายแท้
มันหลายปลาหลาย
บ่
อืมนี่ได้เอาเข่าค้างแล้วบัดนี้
เอาขาวค้างไว้เนาะ
อืม
ใส่น้ำมันก็หลายพี่น้องอย่ามันตาย ใส่น้ำหน่อยมันก็ตายเนาะเพราะว่า ปลา
เอานี่ว่าเครื่องเขาก่อน นี่ก็เอาเข้าไปไว้
อันนี้เราเอาไปเอาไปอัดเนาะ
ตาย
มีแนวอัดปลาแบบอันนั้นอีกเนาะ <laughs> เอาขึ้นเอ้ยบ่แม่น <laughs> เปลี่ยนน้ำปลาแล้วเนาะสิมาตำหมัก หยังเกาะ
หมักถั่ว
ตำหมักถั่วกินข้าว
เห็นแล้วกินข้าวเช้าลง
แม่น
แซมนา
ขึ้นมาแต่ไร่นาอยากเปื้อนๆหน่อยนึงนุ่งกระดุมเสือทางพี่
<laughs> น้องเสือปีนทางลงยามเบ็ด
แม่น
โอ้จำพ่อจังบ่อยากหมานบันไดเนาะ
มันหลงคนอยู่จ้ะ
มันตื่นใส่เสือถึงทาง
แล้วมันก็เห็นแนวกินอยู่
ประมาณเก้าโมงแห้งถึกแล้วคะแนนลงยามหากบ่มีคนลงเสียบไว้อยู่ขนาดเฮาหาก็เสียบย่างมามันยังถึกละ
อืม เปิดไฟนะ
เมนูตำมักถั่วทั้งน้ำอุ่นของกินคืนนี่บ่
น่ากินปลานี่
อุ่นแกงปลานิลบ่
แม่
ปลาซีน
ปลานิลกับปัวซีดบ่อันกินตอนเช้าแล้วมันอยากปุ่นท้อง
อืม
แบบว่าค่อยได้กินข้าวเช้าเลยเป็นแนวนั้น อยู่คือกันแฮงบ่ได้กินเลย แต่อยู่มาพี่เลยกิน
มีแต่ มีแต่แกงหน่อไม้แล้วยังบ่ปุ่น
ก็อยากกินนั่นแหละแต่ว่าข้าว มันมันตอนเช้าเนาะเรากินพอแล้ว
ตอนเพลแกงบ่
แกง
ได้ปลาใส่ปลานะ ใส่ปลาโคใส่หยังแซ่บเลย
อื้อแฮงแซ่บแล้วปลาจุเฮาแกงคือตอนนั้นแซ่บเนาะ
แกง นี่
ปลาหยังก็
แกงใส่ปลาโค
ปลาหยังว่าเฮาแกงตอนนั้นนะ
ปลาดุกปลาโคอันนั้นน่ะปลาเซ่แท่นั้นนะ
แซ่บแซ่บ มันเนาะ มาตำหมักถั่ว
ตามแบบพร้าวๆเอาเลย
แม่นตำแบบแบบนี้แหละ มันอุ่นน่ากิน ไผ่ก็ขักอะไรมันดันน้ำมัก ทานใจ
<laughs> ไผ่กระดังเป็นทิศก็ยังบ่เบิดพื้นมึง
ไผ่
พื้นมันน่ะพิลึกเท่าได
ถึงใส่หลาย
สองของผู้เฒ่าผู้ควาย
มันจะมันจะกลุ่มโดน
ผู้เฒ่า
โอ้
เอาไว้
ประมาณสามเมตรสี่เมตรเลยดนพื้นเป็นดนหนึ่ง
ฝนตกขึ้นมาก็พอได้ปิ้ง
มันจะสบายเนาะมันบ่ได้ยากดังอีก อยู่พุ่นผัด
จะหน่อยก็หมอดและทานจ้ะ
หมอยไว้เลย
สี่เมตรผู้ใดดนพื้นดังจำสิดังทิศหนึ่งก็บ่เบิด
คือตั้งแต่ด้านหน้าให้ได้ปิ้งไว้ฝนตกลิ้น
อืม
แม่นได้ผู้เฒ่าเพิ่นหนาวได้มันบ่คือเฮายังน้อยเลย เช่นบึนๆๆตอนแรงมาฝนตก
หนาวคือกันถ้าฝนตกนะ
มันกว้างก็เลยขับมาไว้เพราะว่ายามฝนแน่พื้นกองคืนอยู่ ทั้งรั้วทั้งพื้นฝนตกแล้วมันสิหาบ่ได้บัดนี้
มาเผ็ดก็ใส่ซองหน่อยเนาะยามเผ็ดโพด ตำมักถั่ว
อือฮึ
ปลาแดกเพิ่นก็ตักมาให้ใหม่เนาะ
ทำถั่วกินเช้า ปลาเด็กใหม่ๆเลย
เพิ่นตักมาเมื่อคืนนี้เพิ่นคิดว่าสิตำ
งามๆเลย
เบิดเมื่อคืนนี้บ่ได้ตำ เลิกเลย
พากันไปยามเบ็ด
มันเลิกแล้วเนาะ
ก็เลยเด้อ เพื่อนก็ มีแต่เครื่องเนาะหกๆแหน่
ปลากันย่างอยู่เนาะเมื่อคืน
บ่มีเวลาเวียนเมียนเครื่องก็ได้มาลงคงพัว
เฮือนครัวเนาะทำนี่ละ
คาเวียกยามไร่ยามนากันแนวนี้แหละถือว่าแปลนแล้วได้นี่ได้
ได้ตองมาตากก็เรือลบก็เอามาตากไว้ไว้ใส่
อืม
แล้วสามีคือกันเนาะ
ทางเทิงทางเทิงทางเทิงคือเพิ่นนะพุบ่จัก ตอกบ่จักหลือ จักกงรอบ
หลายอย่างดี
เรื่องห้ากินใส่ ที่เรา
สมคนค่ะ
ตาก
ตามแบบแรง
เพื่อสิได้กินเนาะหาอยู่หากินธรรมชาติก็ได้
ๆอันนี้เรายังบ่ทันกินเพราะว่าข้าวเฮ็ดเวียกมันสวยแล้ว มันปิ้งก็เพื่อสิสุกเนาะ
แม่น
ปลานะเราก็บ่กล้ากินได้สุกคักค่ะ ชิมมันก่อนเด้อ
นั่นได้
จัก
เป็นน้ำใส่เสื้อปีนมาจ้ารสชาติก็อยากเป็นปีน <laughs> ส่งเสื้อกับเบิดฝนตกคู่มือเลย ลงแซ่ตอนเช้ากับตกห้ำตอนแลงก็ตกห้ำ
เจ้าชิมมึงดู
เปลี่ยนจนเบิดเครื่อง
บ่ว่า
ให้ซีมเบิ่งอีก
เค็มบ่
อืม
เค็มบ่
เค็มปลาแดก
<laughs> แม่นบ่
แม่
ตาใหญ่เลย เฮ็ดอะไรเลย
เอาเลย
บ่
ใส่น้ำตาลจักหน่อยนะ
ฉันว่าว่าเอาเลยบ่ว่า
บ่ใส่ได้น้ำปลามันสิเค็มตื่ม
เฮ็ดตาใหญ่แล้วแบบเค็มเนาะแบบแซ่บ มักถั่วก็ยังอยู่แต่ว่าบ่ใส่เพิ่มไว้เนาะ
อืมพอละ
ปลาก็ยัง
ไปบัดนี้ มีแต่ตักไปกินข้าวเลย แล้วก็ลงเฮ็ดเวียกต่อ
แม่น
ไข่ดอกมันเป็นเวียกผู้เจ้าสวย <coughs> สวยแล้วยังบ่ได้ลง
สวยก็
มื้อใดก็เก้าโมงมื้อใดก็ได้
แต่ละมื้อก็สวยเนาะเพื่อสิได้ลง
บ่คือเราเฮ็ดเวียกปานใดได้ไปแต่หกเจ็ดโมงเฮ็ดได้
แม่นเพื่อสิฮอดเนาะ
แม่น
เราก็ไปให้มันทัน ตำถั่วพี่น้อง มาตำกินข้าวเช้าเนาะกินแบบง่ายๆนี่แหละมีแต่ว่าสิขอจบคลิปเนาะวันนี้เนาะ
โดย
สิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องสวยเลยนุ่งเครื่องกับนุ่งเสื้อปีดนี่
<laughs>
ผ้าออกไปเช้านี่
พาเอาลงยามเบ็ดซั่นนี่
โดยก็ได้หลายเติบพี่น้องได้พอกินเนาะโดยมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องก็สิขอตัวไปเฮ็ดเวียกแน่เนาะ ลงแซมหน้าพี่น้องซอยทั้งแม่หั้นแหละเพราะว่าดนๆมาเถื่อเนาะ
แม่น
แม่นเพิ่นก็เมื่อยพี่น้องซอย
ต่าง มาเปลี่ยนบรรยากาศแหน่มาลิ้นบ้านนะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหลายดอกมาก็แบบแทบสิบ่ได้เฮ็ดเนาะอีหยังก็ <laughs> สำว่ามาลิ้นหั้นแหละโดยคลิปนี้ลาไปแล้วเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี